Gmail ที่เราใช้งานอยู่นะคะ ถ้าจำรหัสไม่ได้ เราสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ได้ค่ะ ไม่ต้องไปถามรหัสเดิมนะคะ ไม่ต้องกู้เลยรหัสเดิมสร้างใหม่ไปเลยค่ะ เมลเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนรหัสผ่านง่ายนิดเดียวค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail ค่ะ Gmail ที่เราใช้งานได้อยู่ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะคะ ไปดูวิธีเปลี่ยนกันได้เลยค่ะ จะเข้าไปเปลี่ยนที่ตัว Gmail ก็ได้หรือที่ Play Store ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเราเข้าไปเปลี่ยนที่ Play Store นะคะ แตะเข้าไปค่ะ ใครมีเมลมากกว่าหนึ่งนะคะ ให้เลือกเมลก่อนนะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนรหัสของเมลไหนนะคะ แตะเปลี่ยนเมลก่อนค่ะ เราจะเปลี่ยนรหัสเมลนี้นะคะ แล้วไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิม เข้าไปที่จัดการบัญชี Google เข้าไปที่หัวข้อข้อมูลส่วนบุคคล แล้วเลื่อนไปตรงหัวข้อรหัสผ่านค่ะ นี่นะคะ หัวข้อรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านความปลอดภัยเพื่อป้องกันบัญชี Google นะคะ เคยเปลี่ยนล่าสุดก็คือ ยี่สิบหก เมษายนจำไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ กดแตะถัดไปตรงนี้นะคะ ตรงลูกศรนะคะ ถัดไปค่ะ พอถึงหน้านี้นะคะ เราก็กดลืมรหัสผ่านนะคะ เพราะถ้าจำไม่ได้ก็กดลืมได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดลืมรหัสผ่านนะคะ ระบบเขาก็จะให้เราใส่รหัสหน้าจอนะคะ ถ้าตัวเมลนะคะ อยู่ในตัวเครื่องของเรา เราจำรหัสหน้าจอได้ก็คือกดถัดไปได้ค่ะ ด้วยการใส่รหัสนั่นเองนะคะ สแกนลายนิ้วมือไว้ก็สแกนได้ ใบหน้าก็ได้ หรือว่ารหัสหน้าจอก็ได้ค่ะ ดำเนินการต่อค่ะ ใส่รหัสหน้าจอของเราค่ะ แล้วกดดำเนินการต่อ หลังจากที่เราใส่รหัสหน้าจอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะให้เราตั้งรหัสผ่าน Gmail ใหม่ทันทีค่ะ ใส่รหัสผ่าน Gmail ทั้งสองบรรทัดต้องตรงกันนะคะ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเปลี่ยนรหัสค่ะ แตะเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนรหัสค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนรหัสเมลนะคะ ใครจำรหัสไม่ได้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ เปลี่ยนแปลงรหัสล่าสุดเห็นไหมคะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสใหม่จะเป็นรหัสปัจจุบันที่เราใช้งานค่ะ
วิธีรีเซ็ตรหัสผ่านเมลนะคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ ต้องการที่จะรีเซ็ตเมื่อไหร่ก็สามารถรีเซ็ตได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ